พวงเท่าไหร่
อันเนี้ยพวงละร้อยบาทครับ
พวงละร้อยเลยอ่ะ
<laughs>
อืมดู
เหรอเนี่ยแต่มันผิดความขนาดละ
โอ้ยดูเนื้อดิ
โอ้โหเดียงนี่ขนาดนะ สุดยอดเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วครับอุ้ยได้อะไรมาครับ วันนี้ของเด็ดอีกแล้วนัดพ่อจะมาทำดมควันนะโอ้เขามาเตรียมสถานที่แล้ว พ่อ ได้มาแล้ว
มามา
เอ้าก่อนนู้นเหรอ
ไม่ได้กะ
ทำนู่นเลยเหรอ
เนื้อยังอ่ะ
วันก่อนเราทำหมูใช่ไหม
เออมาก่อนท่ามู
อันอันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อกะ
เนื้อครับ อ่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นเริ่มมาเทิม้
โอ
<laughs> ทำดมควันอ่ะได้ไหม
อืมอืม ได้กะได้กะ
ได้เนาะ
ได้กะ โอ้หมดขนาดเนาะ
เนี่ย
โอ้หนูกัน
เป็นชิ้นเป็นชิ้นเราต้องไหนต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นอะไร
หั่นหั่นนิดหน่อยตีตีตีหนาหนาวหั่นนิดหน่อย
ตกแต่งสักหน่อย ครับ อือดูดิ
เออ
ก้อนเป็นก้อนนี้เนี่ย
เนื้อเนี่ยแต่นุ่มนะประมาณนะ
โอ้โห
เออโคอืม
เขาทำตรงนี้เหรอ
เออเอออันนั้นเนาะ
โอ้
เอาแล้วน้ำมูฮะ
แล้วจะทำคานยังไง
นะ
จะห้อยยังไงจะดมยังไง
เอาทำคันหันกะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มัดขึ้นพันเอากะ
เดี๋ยวค่อยหาวิธีเนาะ
เท้าทำกับท่อมเดี๋ยวทำแล้วเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวหนุ่มควันละ
เออมุมนี้เราจะไม่ได้ใช้ทำอาหารแล้วนะถ้าเกิดเราทำบ้านขึ้นมาครับ
เออ เดี๋ยวทำแล้วเนี่ย
ก็ต้องรีบทำอาหารตอนที่ยังไม่ได้สร้างบ้าน <laughs> โอเค โอ้ เป็นโม่งหน่อยเนี่ยเป็นโม่งก็คือเป็นหลุมลงไปหน่อยมาครับเดี๋ยวมาดูเครื่องหมักกันจริงๆมันไม่ใช่ดมควันนะผมว่าน่าจะดมความร้อนเนาะไอร้อนมันอะถ้าเป็นควันขโมงก็ไม่ได้
เราทำห้อนอ่ะอืม ถ้ามันกั้นอีถ้ามันกั้นอีกล่อมได้นะ
ใช่มันต้องเป็นไฟที่มันร้อนแล้วก็มีไอร้อนขึ้นนะครับ
อืม มันมีมันมันมีกลิ่นของมันอยู่เดียวอ่ะมา
ดมตรงนั้นแหละ ใช่
มา
ชักมีดตัวนี้
เอาละครับมานี่นะ
ชักมีดกินเนื้อ
โอ้โธ่
ตกแต่งชิ้นเนื้อ
อืมไม่กะเออยาวหน่อย
โอ้ยทำเป็นเส้นเนาะ
ไปเช่นกัน
เป็นเส้นดมควันครับ โอ้ อ๋อเป็นเส้นนี้
เช่นเนี้ย
นี่
อืม
วิสีสวยมากเลย
อืมเนี่ยเช่นเนี้ย
ครับ มา
มา
เดี๋ยวจะหมักนะครับ
นี่ อะไรเนี่ย เนื้อยองหนุ่มกวน
อะไรยอง <laughs> เนื้อยองยักษ์
อืมยองอยากนี่มา
มาเดี๋ยวเราปรุงครับ
คือมันก็จะหนักหนาสองอย่างนั่นแหละ
ใช่
เออคือ
แค่เกลือชูรส
เออนั่นแหละ
คือเราไม่อยากใส่เครื่องเทศอะไรเยอะครับกลัวมันไปแบบกลิ่นเนื้อเนาะ
อืมกินเนื้อครับ
ถ้าเป็นกลิ่นเนื้อก็จะได้กลิ่นถ้ากลิ่นหมูก็จะได้กลิ่นมันไม่ได้กลิ่นสาบนะครับถ้าดมควันแล้วมันจะหอมเลย
หอมหอมเลย
ถ้าเราใส่เครื่องเทศเข้าไปเดี๋ยวมันจะมากลบกลิ่นนะ
ในในเกลือนะครับนี่
เกลือครับ
เกลือสลดนะครับนี่สองอย่างในโปเลี้ยว
เกลือกับชูรส
นี่
ง่ายๆครับให้เพิ่มรสชาติ
เอาละมาเนี้ย
กลิ่นนี้เราเอากลิ่นเนื้อเลยเนาะ
กินเนื้อ
มานวดให้เข้ากันครับ
อืม นี่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ
นวดให้มันเครื่องปรุงมันเข้าเนาะ
เออ เออนั่นแหละนี่ได้ละ
เกลือชูรสเข้าไปก็เรียบร้อย
นี่ เอาละครับนี่
ซอยแล้วก็มัดตอกเป็นวงเนาะ
อืมนั่นละ
เหมือนตอนทำหมูเลยครับเนี่ย
นั่นละถ้าหมูน่ะ
แต่นี่เปลี่ยนเป็นเนื้อนะ
เนื้อในกระหนุ่ม
เครื่องปรุงเราก็เท่าเดิมครับเหมือนเดิม
ถ้าเอาขนมกวนมันถึงหอมเนอะ
ผมว่ารสชาติหรือกลิ่นกลิ่นจริงๆไอเอกลักษณ์มันจริงก็คือกัดจากดมควันนะนะพ่อเนาะ
เออหนุ่มขั้นนั่นแหละ
เครื่องปรุงนี่ให้พอมีรสชาติเฉยๆมันจะหอม
เครื่องปรุงเนี่ยเขาเขาชอบอะไรก็ใส่นั่นนะบอกเออชอบอย่างก็ใส่อะไรอ่ะนี่นี่
ครับ
ทำอีนะครับ จะเป็นกันลำมันใจเลย ใจกันลำกันตึงใจนะอืม
<laughs> มันต้องเป็นไอไอความร้อนของไฟ
นั่นแหละมันถึงมีกลิ่นของมันอยู่อะ
โอ้ยนี่ยาวมาก
จริงๆสาวใครหอมนะถ้ามันมีนะ มะเป้าอ่ะกอกมะเป้าที่มันขูดแล้วออกมาแล้วเขาใส่น้อยเดียวใส่สองสามอันในปอละ
เออเออเออ กากมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อือ พอเขาเมืองนอกไอ้นักขนาดเนื้อนั่นนะบางปอเขาทำน้ำมะเป้าอ่ะ
อ๋อเราเคยทำเอาโดมควันไหม
เอาเอาเอานั่นแหละหนุ่มปลายเอากะใส่กะ
อ๋อโอ้โดมปลา
ใส่สักอันสองอันป้อเนื้อชาใส่นักมันก็แห้งขนาดนะ
อ๋อ
เขาย่างปลาย่างใส่สักอันสองอันเนี่ยปอละ
อ่าเรียบร้อยครับผม
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเลย
อ่ะกี่พวงเพราะลองนับดู
มันมันมีกี่อันนี่
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ดโอ้ยเจ็ดพวงครับ
โอ้โหท่อ เอาละครับ ไปทำตีมันก่อน
<laughs> ไป
ที่ห้อยมันนะ
จัดการที่ดมควันกันครับ
นะ
เรียบร้อยที่ดมควัน
เอาง่ายๆนะ
เอาง่ายๆเอามา รัดอย่างนี้เนาะเราไม่มัดตรงเสานะ
อืม อืม
เรามัดแค่คานยึดอะอย่างนี้ก็มันอยู่ได้แล้วครับไม่ไปละเออยึดละก็น่าจะเป็นการทำดมควันครั้งสุดท้ายนะเพราะตรงนี้จะจะทำบ้านละ
อืมมันอยู่เดียวแล้วมันไปไหนแล้ว อืมท้องบ้าน
เป็นใต้ถุนบ้านแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
เอาไม่ช่วยเลย
ซอยซอยสวยงามเจ็ดเจ็ดซอยเจ็ดพวง
เสียไปนี่ อืมเจ็ด
หนักนะนะไม่
อืม
ไม่เบาๆนะคุณผู้ชม
นักเลยนะ
นี่
อืมนี่ครับโอ้โหอร่อยนี่นวันนี่นะสุดยอดเลย
อันนี้มาขายเนื้อครับพวงเท่าไหร่ครับพวงเท่าไหร่
<laughs> อันเนี้ยพวงละร้อยบาทครับ
พวงละร้อยเลย
<laughs> นี่
ไป
มา
ดมควันกันครับ
ไปหักวันนะครับเร็วนี้มาอ๋อ
อ่านี่เพราะตอนนั้นเรามัดยึดไว้แล้วครับ
นี่ มันละ
นี่เราทำเหมือน ที่เราทำหมูเลยนะ มัดจะได้แน่นครับ
อืมเนี่ยเนี่ยนี่นั่นดี
มันดูทรงซะหน่อย
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยหนุ่มหนุ่มหนุ่มกวนนี่แหละ
ถ้ามันได้ดมควันนะคุณผู้ชมแล้วก็มันจะมีมันเนี่ยวัวเนื้อเนี่ยมันจะแบบ หอมมาก
เนี่ย อันนี้มันสุดยอดเลยเนี่ยค่อยๆเริ่มตัวเอาไปแห้งนะแล้วเฮ็ดสักหน่อยนะ
บัง
บักบังหน่อย
บังลมซะหน่อย
อืม
อืม
อืมเนี่ย
นี่เห็นไหม ความร้อนขึ้นแล้ว
อืม อืมนั่นแหละ
ถ้าลมมันแรงมันจะไปทางทางอื่นครับ มาเดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับตอนนี้ก็ให้ไฟทำงานไปนะครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปเป็นไงพ่อ
โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ
เนื้อมันหอมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยดูดิ
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เนี่ยพอพอเนี่ย
สีแบบมันออกเลย
อืม
กลับด้านหน่อยไหมกลับด้านนะมา
ต้องต้องต้องกลับด้านนะกลับด้านก่อนพอทางไหนเป็นไร
โอ้สวยงาม สีสวยเลยพ่อหอมด้วย
หอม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 เลยหอมเลย มีเอาเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้จับใส่อ่ะ โอ้ยไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แหละดมควันมันจะได้รสชาติด้วยนะครับ
มา ไปกล้วยนะจะเย็นเย็นเนอะ นี่ให้ตั้งในชำแล้วเนาะเอาออกมานี่
อ่า
นี่
คุณน้ำเนื้อมันออก
เออ
ช่ำๆเลย
นี่ ขยับไปหน่อย
อ่า
แต่เฮียเนอะเท้าพังได้นะ
ลม
เท้าใส่ไฟแห้งอ่ะมันเป็นเป็นเอาเขาย่างกินเลยอ่ะเออมันชุกก็มันมาเลยกินอ่ะมันนอกมาชุกเนื้อก็มาชุกเดี๋ยวจะเย็นๆก่อนนี่
ให้มันจะสุกก่อน
เอาเนี้ยเอาเอานักเนี่ย
อ่า
สุดยอดอะ
ได้เวลาของการมาดูเนื้อดมควันนะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะ วันที่สองของการดมควันจริงๆเมื่อคืนก็ เกือบได้แต่ยังไม่ได้ดีนะครับโอ้ยังอุ่นต่ออยู่หรือเปล่า
อุ่นก้า
โอ้ดมควันต่อ
มันกำลังไปอยู่นี่เอออุ่นก้าต่อ
แล้วเมื่อคืนพ่อเอาเก็บไว้ไหน
พอไปพุ่น
เก็บบนชมทุ่งเหรอนึกว่าเอาห้อยไว้แถวนี้
ไปบ้านทุ่งแล้วไป แล้วก็กูงูกูยังกินนะกะ
มันเป็นเนื้อเนาะ
อืมเป็นเรื่อง
กลัวกลัวอะไรมากิน
กำลังมามากูหน่อย
เขามามาดมต่อเหรอ
อืมลงตัวหน่อยเลย
แล้วตอนนี้ได้ที่ยังอ่ะพร้อมพร้อมกินได้ยัง
ได้ค่ะอะไรทอดไรจีได้นะไหนไหนหรือมันมันอะไรเออเนี่ยพอพอทั้งนี้แหละ
อุ้ย พ่อ มันมันอ่ะเออ มัน ไหน
เนี่ย
เป็นยังไง
เนี่ย
อืมดู
พอเนี่ย
มันมันมันหอมนะครับมันมันคนละอย่างกับมันหมูนะบอกไว้ก่อน
อืมนี่ เท้าหนุ่มกันมันถึงผิดพลาดมันถึงนานหน่อยนะ
กินกินน้ำลายเลยเนี่ย
อืม
แล้วเราจะทำอะไรจะทอดหรือย่าง
เขาย่างด้วย
เออย่างดีกว่าผมว่าเพราะว่ารอบก่อนรอบก่อนหมูเราทอดไง
ย่างเนี่ยมัน เอออันนี้เขาย่างอ่ะเขาก็กินเดียวเขาเปล่ากินดีฮะ
เราเปลี่ยนหน่อย ใช่
ชุดยอดแล้วเนี่ย
อืมดูมันมันเนี่ย
มันนี่เนี่ย
อันนี้ดมควันไม้สักนะเนี่ยไม้สัก
เออนั่นแหละเขา
<laughs> ใช่ไม้สักดมควันนะเนี่ย
จะมีหมกเป้าเป้าเฉยอันเพราะมันหอม
มันเป็นมะมะพร้าวนี่เป็นเปลือกมันหรือว่าเป็นที่มันมี
อัน
ข้างในมัน
ทางในมัน อืม
กะลามะพร้าว
เออนั่นแหละมันออกมันมันหอมหอมอ่ะนั่นน่ะ
อ๋อ เออ
เปลือกมันบดอะไรเปลือกพระมีอะไรเปลือกอะไรอยู่
เดี๋ยวผมจะไปหามาไม่รู้ว่าแถวบ้านเรามีไหมเอามาสักไม่เยอะใช่ไหม
เออสี่ห้าลูกนี่ได้แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่กำหน่อยกำหน่อยเอาใส่จึงไว้อ่ะ
ให้ควันมันหอม
อืมนั่นแหละอืมนี่แหละ
มันเราย่างดีกว่า
อืมมา
จัดไปครับ
เอาไว้นี่เอาไว้นี่ก่อน
อืม
ดอกที่อันนี้ออกก่อนนะ
นี่
อืมมีมันมีติดกำมันอะ
ทำที่จับก่อน ที่จับฝา
ติดกำมันมันปูดแล้ว
ฝากาน้ำร้อน ห่อต้มต้มน้ำร้อนหน่อยอากาศเย็นๆนะครับ
ปูดแล้วนะ
ใส่ริมหน่อย
อืมอะไรละ จับปะนะมันมี
<laughs> เออ
อะไรละ
อันนี้จับทำจากไม้ไผ่ง่ายๆ
อืมปิดง่ายนะ นี่
เรียบร้อยเอาออมไฟไว้เนี่ย
เอาออกไปเนี่ยนะ ก็เรียบเปียบอยู่ก็เลยละ
รับความร้อนไว้ ดมควันตรงนี้แหละย่างก็ตรงนี้ครับ
อืม ออกก่อนออกก่อน
เอามา
โอ้
สักกี่เส้นเนี่ยสองสักสามเส้นก็
อืมสองสามสองสามเช่นเนี่ย
คนละเส้นกว่าไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเราเลือกดีกว่า
มา
เอ๊ะโอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอะ
นี่
ผ่านหน้านี่หอมเลย
นี่พอได้บอกเนี่ย
โอ้ยนี่อ่ะ เอาอันนี้แล้วกันอันนี้อ่ะ
เออนั่นก็โมเลยนั่นก็โมมา
สามเส้นครับเนาะ
มาเลย
ย่างทั้งตอกเลย
นักลองเลยกันปิดง่ายดิ
มันซาวๆแน่นอนครับ
โอ้สุดยอดแล้วนี่นะ
อุ้ย
นายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หอมมาก นี
เหรอ่ เธอ
ที่สำคัญมันมีกลิ่นนมควันนี่แหละคุณผู้ชม
อืมนั่นแหละอันเนี้ยเนี่ย
มันไม่ใช่เนื้อย่างธรรมดานะ
เนี่ย
อืมดูดูมันมาก ผมว่าทำดมควันนี่มันต้องเงี้ยมันต้องติดมันหน่อยอะ เนาะ
มาทิดมาทิดหน่อย
ถ้าเนื้อล้วนนี่มัน
ถ้าถ้าเป็นเนื้อเนื้อร่วนๆนะเขาย่างเขาเขาย่างหนุ่มกวนเนี่ยก็ทั้งเฮียงมาเขามาจีแล้วก็ตำเฮ็ดน้ำพริก
มันจะเหนียวไหม นะ อ๋อตำทำน้ำพริกเหรอน้ำน้ำ
เออตำนะความขนาดละ
น้ำพริกเนื้อแห้งเอ้ยยังไม่เคยทำเลยนะพ่อ
น้ำพริกเนื้อแห้งโป้โท่อันนี้ชุดยอดเลย
อืม
อย่าไปจำต้องเอามันเนอะ
ไม่ต้องเอามันเนาะ
เอาเอามันนานเนี่ยนะ
เอาแบบเนื้อล้วนเลย
เออตำคนเดียวนะ
เนื้อเนื้อสัน
เออเนื้อฉัน
เนื้อสันสันนอกสันในเนื้อสะโพกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
มีมัน เท้าย่าง เขาย่างกินนี่ต้องเอาติดมันหน่อย
ครับ ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว นั่น
เนี่ยอ่าทุบไปก่อนเนอะตำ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 จนเดียวเลยล่ะ
ย่างไปย่างมาบนไฟถ่านแบบนี้ได้แล้วเนาะ
เอาอะไรละอะไรละ
เรียบร้อย
อ่าเท่าฟ้า
ดู
นี่
โอ้ย
นี่
มาวะไปไม่ไหวละ
สุดชุดยอดได้อะเนี่ย มา
ไปไป
เออหมด
เดี๋ยวต้องหั่นหน่อยนะผมว่า
หันหัน
ร้อนๆเลยดูมันเลย
สุดยอดเลยเนี่ย
น้ำร้อนครับ
โอ้เดี๋ยวว่าเนอะ
อากาศเย็นๆกินน้ำร้อนๆแก้วไม้ไผ่ของจริง
ทำมันนี่ก่อน ทำได้ไหม มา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 
คำแรกครับคำแรกเป็นไง โอ้ยดูเนื้อดิ
โอ้โหเดียงนี่ขนาดนะ
โอ้ย้
โอ เหรอนี่
ดูมันเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยมันมีมัน
ฮะ
แล้วมันหอมดมควันคุณผู้ชม
ผมเนาะ
กลืนน้ำลายแหละโอ้อย่างนี้ก็ได้กินละจัดเลยครับอ่ะคำแรก
มาเอาแล้วเนอะ อืม
เฮ้ยดูเคี้ยวกรึบๆวะเนี่ยแต่ว่าเหมือนน้ำเนื้อมันจะออกเอ้ย
อืม
น้ำเนื้อออกแล้วก็แบบ กลิ่นดมควันอันนี้ผม
เนื้อต้องเกี่ยวมาหน่อยเนอะ
ผมเดานะ นะเคี้ยว
ออกหวานหวานนะ
ครับ
อืม
อืม
สุดยอดละ อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอี้กาเหมาะขนาด สุดยอดเลยอ่ะ มันหอมเนื้อเราเกี่ยวนานๆเนอะ
มันน้ำเนื้อมันค่อยๆออกไง
ปวดท้อ สุดยอดเลยอ่ะ
ดูสีดิดูสีเนื้อ
หมดเลยเนอะ
เอาหันด้วย
โอ้โห นี่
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 อืม นี่
นี่ โอ้ท้อมันเสือ
ดูดิสีมัน <laughs> มันเคี้ยวเนื้อแล้วอยากใส่ข้าวไปใช่ไหม
อืม เอาเนื้อใส่เข้าเลยอ่ะ
เออ
เนื้อน้ำบันกันเนาะ
เหรอเนื้อหวานเนาะ
อืม อืมอืม ถ้าหนุ่มกันมันเป็นเอี้ยในเรื่องเหลียงนะ
สีมันเนาะ อ่า
ในในกินเขาเนี่ย
ครับ มาไม่ไหวแล้วครับผมไปนั่งกินได้แล้ว
มามา
นะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ขอลองชิ้นที่พ่อหั่นกันเนี่ย
เออ
โอ้โห อืม
ต้องเจียวหน้านิดหน่อยอร่อยนะ
อืม อืม
เปลืองเข้าขนาดนั้น
สุดยอด
ถ้ากินข้าวสวยกินหนักขนาดนั้นนะคนเหนียวอ่ะ
อืม
กินหนักขนาดนั้น
อืมอันนี้ต้องหั่นเนาะ
อืมต้องหั่นเนาะ หั่นได้นั่นแหละ นะ อืม นี่
อืม
โถ่ ฮัลโหล อ่ะ
กัดเลยเหรอ
อืมอืม
ผมว่าถ้าไม่ถ้ามันแห้ง มันจะดมควันนิดเดียวเนาะ
อืม
กลับไปกลับมาให้พอหอมมาพอ
อืมนั่นแหละมันก็ได้อยู่
อืม อันนี้มันจะเก็บไว้นานด้วยถ้าอย่างเงี้ยมันแห้งเป็นวิธีเก็บของ คนอยู่ในป่าเนาะ
อืมนั่นแหละ
มันดมควันเก็บได้ครับ
ทางหนวมกันเอี้ยวนะไม่เป็นนัดที่มันมาเป็นยังเนี่ย
อืม
เอาตากแดดได้จบเลยอะไรละมีเมียงเลยมาขี้
<laughs> ตีนเล็กๆน่ะที่พ่อเสียบอ่ะ
อืม
อืม มันต้องเคี้ยว มันหนึบๆอ่ะมันไม่ถึงกับว่าเหนียวมาก เหนียวก็อ่ะถ้าถ้าเทียบก็เหนียวกับหมูเนาะ หมูจะนุ่ม
อืม นุ่มเดี๋ยวมันอันนี้มันหอม
อืม อืม
หมูในมันอย่างหนึ่งมันหอมเต้านี้
หอมคนละแบบเนาะ
อืมมันแบบ
อืม
มันหมูกับหม้ออยู่นั่นแหละเอาอย่างขนมกันอะไรๆนะ
ครับ ที่เราบอกนะเราจะเอาหนังออกไง
อืม
หนังมันจะออกแข็งๆหน่อยถ้าเกิดไม่ทอดกรอบนะ เนี่ยโอ้ย อืม
อืมอืม
อืมหอมมาก
เท่า อืม
อืม
มันจะแข็งเตี้ยนะ
ไม่แข็งมันเหนียวอ๋อมันหอม
ถ้ากินเนื้อย่างก็จะมันเป็นเรียกอะ
อืม
มันเลยนักสองคนในในกำไร มันน้อยเดียว
เนาะ
กินกับน้อยกับน้อยนี่ ประมาณนี้อ่ะ เข้าแถวไป <laughs> อะไรกินได้ อืม กำบังหันเนื้อไอ้
เนื้อมันหายากวะ
อืมหายาก
เขาก็เลี้ยงวัวกันเยอะไม่ใช่เหรอ เขาเลี้ยงไม่ขายเนาะ
เมื่อขายคนจะขับเลย
อืม
ถ้ามีเจ้าเจ้าเจ้าจะข้ามได้หรอ
อืม
พุ่น เจ้าไปชื่อจีนเป็นผักกระตวนนู่นละ
อืม พ่อเคยไปค้าวัวไหมเหรอมันไม่มั่งเหรอพ่อข้างทางกลางทางอ่ะ
ไหน หืมบัว
อืม ไม่ทำไง
เราก็ไปขายให้เพื่อนนะกะเขากินถ้าไปกลางงูเขากินจิ้นงูหรอ
อืม
เหมือนอันนะ กินจิ้นหมู ไก่
ช่วงระหว่างที่กำลังขนวัวไปขายอะจะไปกินเนื้อวัว
อืมกิน
อืม
หมู พวกเขาทำหมูขัดผ้ากันนั่นแหละ
อืมอืมอืม
อืมเขากลางงู
แล้วถ้ามันเราก็ทำแหละแล้วก็เอาไว้ขายเหรอ
อยู่กันเปิ้ลเลย
ถ้ามันกลางป่าทำไง
บางทีมีคนผ่านไม่ผ่านมาตลอดอ่ะเนี่ยเขาเตรียมเป็นปืนคนกล้าเนาะบางคนอ่ะ
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นไปขายเป็นปิ้งมาเนาะมันมาหันงดมันถูกมันถูกมันก็ซื้อ
ครับ อืม
มันมาแล้ว ถือชื่อไป ไปขายอีกเนี่ย อันเนี้ย
ตอนไปเนาะห้ามกิน
ห้ามกินเนี่ย
ทำไมเพราะมีความเชื่อยังไง
ถ้าผมพูดนะมันก็ว่าว่าเขาฆ่าเขากล้ามันเนี่ยไปกินมันนี่ลุง
อืมไม่ถ้าเกิดเรากินเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นอะ ขายไม่ดีอย่างนี้หรอหรือว่าไง
อืมอืมผมว่า เราขายไม่ดี ความหู้เหรอ ความเชื่อ
อืม
การโบราณ
ไม่ใช่ เข้าใจว่ากรรมโบราณแต่ว่า
อืม
ป้องกันอะไรอ่ะ
ถ้าเขาเขาเอาไปกล้าไปขายเนี่ยอย่าไปกินมันอย่าไปกินเนื้อมันเนี่ย
อืม
อืม แบบเขาหักเขาหักเขาเดี๋ยวไปขายอ่ะแล้วนี่กลับให้อ่ะ
อืม
อืมแต่ว่าอันน่ะ ทำไมโบราณว่าไปญาพานกับอะไรวะ
อืม
ไปป่าพานอ่ะ
ครับ
อืมมันเกลียนหรอกเขาว่า อืมผมเข้าใจนะ
ถ้าไปค้าขายแล้วไปเจอฟาน
อืม
อ๋อมันจะแกนมันจะ
อืม
มันจะคึด มันจะ
เนื้อพานก็คือกิน
ไม่หมาน อืม
อืม
อืมเปล่าเหมือนกัน อืมอันนี้นุ่มครับ นุ่ม
หมดเลย
ไม่อยากกินกับข้าวเนาะ ไม่อยากกินเปล่าๆ
อืมอยากกิน
อืม
รับข้าวละ
อ่า <laughs> ขายใจมาก
เหมาะ
อันนี้มันหอมเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
<coughs> นะ
กระบอกมันเนี่ย
ทำงานก็ใส่กระบอก
ถ้าเลือกได้เนื้อกับหมูพ่อไหน
เอาเนื้อเนี่ย
อืมเนื้อหอมกว่า
อืมหอม
แต่ข้อเสียของเนื้อคือมันจะเหนียวกว่า
อืมเหนียวหน่อยเขาต้องเอาเขาต้องเอาเนื้อติดมันอ่ะ
เหนียวกว่าหมู อืมต้องติดมันเยอะๆหน่อย
ถ้าเนื้อสันมายางมาเท่า
<laughs> เหนียว
ต้องเฮ็ด
ต้องเอาไปตำไง
ต้องตำอ่ะ
โอเค
ตำก็ทุบนะ
ใช่ มาโอเควันนี้ก็มานี้พอเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าอยากลองชิมนะครับลองไปทำดูได้ง่ายๆเนาะเอาเนื้อมาดมควันนะครับ
เอาง่ายๆนะสวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเนื้อหนุ่มควันนะครับเนื้อยองแห้งนะมันเหมาะกับเลี้ยวอ่ะ
สะใจมาก